กำหนดให้มุม BXD เป็นมุมฉาก มุม AXE เป็นมุมตรง ขนาดของมุม BXC เท่ากับ 45 องศา และขนาดของมุม BXE เท่ากับ 140 องศาดังรูป เราจะดูมุมแรกก่อนนะคะ ก็คือมุม BXD ดูตัวแรกก่อนค่ะ ตัวอักษรที่อยู่ตรงกลางคือ x นะคะ ต่อไปดูตัว b ต่อไป x ต่อไป d เป็นมุมฉาก เป็นมุมฉากนะคะ มุมฉากมีขนาด 90 องศา ต่อไป มุม AXE เป็นมุมตรง เราดูอะไรก่อนคะ ก็คือดู A ต่อไป X ต่อไป E มุม A X E เป็นมุมตรง มุมตรงมีขนาด เท่าไหร่คะ มุมตรง มีขนาด 180 องศา ต่อไป ขนาดของมุม BXC เท่ากับ 45 องศา เราก็ต้องดูตัวอะไรก่อนคะ B ต่อไป X ต่อไป C เท่ากับกี่องศาคะ เท่ากับ 45 องศา เราก็จะได้ทั้งหมด 3 มุมแล้วนะคะ ก็คือมุมฉาก มุมตรง แล้วก็มุมที่มีขนาด 45 องศา ต่อไปขนาดของมุม BXE เราก็ต้องดูตัว B ต่อไป X ต่อไป E เท่ากับ 140 องศาใช่ไหมคะ เราดูแขนของมุมก็คือนะคะ รังสี XB กับรังสี XE นะคะ ดังภาพก็จะทำให้เกิดขนาดของมุม BXE มีขนาด 140 องศา เราก็จะได้ทั้งหมด 4 มุมนะคะที่โจทย์กำหนดมาให้ ก็คือมุมฉาก 90 องศา มุมตรง 180 องศา แล้วก็มุมขนาด 45 องศา และมุมสุดท้ายก็คือขนาดเท่าไหร่คะ 140 องศา หาขนาดของมุมต่อไปนี้โดยไม่ใช้ไม้โพรแทรกเตอร์ ก็คือใช้ขนาดของมุมที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ข้อ 1 ขนาดของมุม B X D ตัว x อยู่ตรงกลางนะคะ ต่อไปเราดูตัวแรกค่ะ ก็คือตัว D ตัว B ต่อไป x ต่อไป D นะคะ มุม B X D เหมือนกับในโจทย์เลยใช่ไหมคะ มุม B X D เป็นมุมฉาก เป็นมุมฉากนะคะ มุมฉากมีขนาดเท่าไหร่คะ 90 องศา ข้อ 1 ขนาดของมุม B X D เท่ากับ 90 องศา หาขนาดของมุม A X E เท่ากับกี่องศา ดูตัวอักษรที่อยู่ตรงกลางนะคะ ตัว x ต่อไปดูตัวแรกค่ะ ก็คือ A ตัวต่อไป X ตัวต่อไป E นะคะ มุม A X E ดูแล้วก็จะเป็นมุมตรงนะคะ ตรงกับในโจทย์ที่บอกมาก็คือ มุม A X E เป็นมุมตรง มุมตรงจะมีขนาดกี่องศาคะ มุมตรงมีขนาด 180 องศา ข้อ 2 ขนาดของมุม A X E เท่ากับ 180 องศา หาขนาดของมุม AXB เท่ากับกี่องศา เราก็ดูตัวแรกก่อนนะคะ ก็คือ A ต่อไป X ต่อไป B รังสีที่ทำให้เกิดมุม AXB ก็คือ รังสี XA และรังสี XB นะคะ จากโจทย์บอกว่ามุม AXE เป็นมุมตรง มุม AXE เป็นมุมตรง มุมตรงมีขนาด 180 องศา แล้วโจทย์ก็บอกอีกว่ามุม BXE เท่ากับ 140 องศา มุม BXE เท่ากับ 140 องศา เรารู้แล้วว่ามุมตรงทั้งหมดตรงนี้นะคะ 180 องศา แล้วจาก E มาถึง B 140 องศา ส่วนที่เหลือจะเป็นเท่าไร เราต้องทำยังไงคะ เราก็ต้องนำ 180 องศาลบด้วย 140 องศาค่ะ 180 ลบ 140 ได้เท่าไหร่คะ เท่ากับ 40 องศา ขนาดของมุม AXB เท่ากับ 40 องศา หาขนาดของมุม C X D ดูตัวแรกก่อนนะคะ ก็คือ C ต่อไป X ต่อไป D รังสีที่ทำให้เกิดมุม CXD ก็คือ รังสี XC และรังสี XD นะคะ จากโจทย์บอกว่า มุม BXD เป็นมุมฉาก มุม BXD เป็นมุมฉาก มุมฉากมีขนาดกี่องศาคะ มุมฉากมีขนาด 90 องศา แล้วในโจทย์ก็บอกอีกว่า ขนาดของมุม BXC เท่ากับ 45 องศา ขนาดของมุม BXC เท่ากับ 45 องศา แล้วโจทย์ต้องการทราบขนาดของมุม CXD สังเกตนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นมุมฉากก็คือมีขนาด 90 องศา แล้วก็เป็นมุม BXC ไปแล้ว 45 องศา ที่เหลือจะเป็นกี่องศา เราก็ต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีลบโดยการนำอะไรคะ มุมฉากก็คือกี่องศา ก็คือนำ 90 องศา ลบด้วย 45 องศา เพื่อหาขนาดของมุมที่โจทย์ต้องการ ทำการลบเลขนะคะ ทำการลบหลักหน่วย 0 ลบ 5 ไม่ได้ มีอยู่ 0 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 9 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 8 10 ลบ 5 5 แล้วนับให้ถึง 10 ค่ะ 5 แล้ว 6 7 8 9 10 เหลือ 5 ทำการลบหลัก 10 ค่ะ 8 ลบ 4 4 แล้วนับให้ถึง 8 4 แล้ว 5 6 7 8 เหลือ 4 ลบกันได้ 45 ก็คือมุมที่เหลือ ก็คือมุมที่โจทย์ถามนะคะ มุม C X D จะมีขนาด 45 องศา ขนาดของมุม C X D เท่ากับ 45 องศา หาขนาดของมุม D X E เท่ากับกี่องศา เราก็ต้องดูตัวแรกก่อนนะคะ ก็คือ D ต่อไป X ต่อไป E รังสีที่ทำให้เกิดมุม DXE ก็คือ รังสี XD และรังสี XE จากในโจทย์นะคะ บอกว่าขนาดของมุม BXE เท่ากับ 140 องศา ขนาดของมุม BXE เท่ากับ 140 องศานะคะ แล้วโจทย์ก็บอกอีกว่าขนาดของมุม BXD เป็นมุมฉาก มุม BXD เป็นมุมฉาก มุมฉากมีขนาด 90 องศา จากรังสี XE ไปถึงรังสี XB มีขนาด 140 องศาใช่ไหมคะ แล้วก็มุม BXD เนี่ยมีขนาด 90 องศาแล้ว ถามว่าส่วนที่เหลือที่โจทย์ต้องการหามีขนาดเท่าไร เราต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีลบโดยนำ 140 ลบ 90 ทำการลบหลักหน่วย 0 ลบ 0 เหลือ 0 ต่อไปนำ 14 ลบ 9 ค่ะ 9 แล้วนับให้ถึง 14 9 แล้ว 10 11 12 13 14 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 5 ก็คือ 50 องศา ตอบ ขนาดของมุม D X E เท่ากับ 50 องศา หาขนาดของมุม A X C เท่ากับกี่องศา ดูตัวแรกนะคะก็คือ A ต่อไป X ต่อไป C รังสีที่ทำให้เกิดมุม AXC ก็คือ รังสี XA และรังสี XC ต้องการหาขนาดของมุมนะคะ จากที่โจทย์บอกมาก็คือ ขนาดของมุม BXC เท่ากับ 45 องศา มุม BXC เท่ากับ 45 องศานะคะ แล้วจากข้อ 3 นะคะ ที่เราหามาแล้วก็คือขนาดของมุม A X B เท่ากับ 40 องศา แล้วโจทย์ต้องการหาขนาดของมุม A X C เราก็ต้องนำอะไรคะ นำ 45 บวกด้วย 40 ทำการบวกหลักหน่วย 5 บวก 0 ได้ 5 4 บวก 4 ได้ 8 บวกกันได้ 85 องศา ตอบ ขนาดของมุม A X C เท่ากับ 85 องศา หาขนาดของมุม A X D ดูตัวแรกก่อนค่ะ ก็คือ A ต่อไป X ต่อไป D แขนของมุมที่ทำให้เกิดมุม AXD ก็คือ รังสี XA และรังสี XD นะคะ จากในโจทย์บอกมาขนาดของมุม B X C เท่ากับ 45 องศา มุม B X C เท่ากับ 45 องศา แล้วจากข้อ 4 นะคะ เราหาขนาดของมุม C X D ได้กี่องศาคะ ในข้อ 4 เราหาขนาดของมุมได้ 45 องศานะคะ เพราะว่าตามโจทย์บอกว่ามุม B X D เป็นมุมฉาก ถ้ามุมแรกนะคะ BXC เท่ากับ 45 องศาแล้วก็เหลืออีก 45 องศารวมกันก็จะได้ 90 ก็จะทำให้มุม B X D เป็นมุมฉากนะคะ ต่อไปเราหาขนาดของมุม A X B ได้กี่องศาคะ จากข้อ 3 40 องศา ดังนั้นถ้าเราต้องการหาขนาดของมุม A X D เราก็ต้องนำ 45 บวก 45 บวก 40 ทำการบวกหลักหน่วย 5 บวก 5 เป็น 10 10 บวก 0 ได้ 10 10 ใส่ 0 ทด 1 ทำการบวกหลัก 10 นำ 4 บวก 4 เป็น 8 นำ 8 บวก 4 เป็น 12 12 ทด 1 เป็น 13 บวกกันได้ 130 ตอบขนาดของมุม A X D เท่ากับ 130 องศา หาขนาดของมุม C X E เท่ากับกี่องศา ดูตัวแรกค่ะ ก็คือ C ต่อไป X ต่อไป E แขนของมุมก็จะประกอบด้วยรังสี XE และรังสี XC จากที่เราหาขนาดของมุมมาแล้วนะคะ ขนาดของมุม C X D ในข้อ 4 มีขนาดกี่องศาคะ มีขนาด 45 องศา แล้วขนาดของมุม D X E มีขนาดกี่องศาคะ จากข้อ 5 ที่หามาแล้วค่ะ มีขนาด 50 องศา โจทย์ต้องการหาขนาดของมุม C X E เราก็ต้องนำ 45 องศา บวกด้วย 50 องศา นำ 45 บวก 50 ทำการบวกหลักหน่วย 5 บวก 0 ได้ 5 ทำการบวกหลัก 10 4 บวก 5 ได้ 9 บวกกันได้ 95 ตอบขนาดของมุม C X E เท่ากับ 95 องศา